เปิดดวงลัคนาราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นเดือนที่มีโอกาสได้บ้านรถที่ดิน มีการลงทุนดี มีขยับขยาย และมีโอกาสได้เงินก้อนโตอีกด้วย สวัสดีครับทุกท่านกับชาวลัคนาราศีเมษครับ ได้เวลาแล้วครับ มาฟังคำพยากรณ์เดือนกรกฎาคมครับ ว่าชีวิตจะดีเช่นไรต้องทำอย่างไร ถึงให้เฮงปังรวยนะครับตรงนี้ และอาจารย์ก็มีข่าวดีครับ ใครอยากดูดวงฟรีกับอาจารย์ ฟังให้จบคลิปมีบอกอย่างแน่นอนครับ อาจารย์ก็ยังจะดูให้ครบทั้ง 5 เรื่องนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อาจารย์มีผู้ติดตามมากกว่า 160,000 คนแล้วนะครับ ใครมีสินค้าดีอยากเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไร มาลงโฆษณาตรงนี้กับอาจารย์เกตเทวา โดยแอดไลน์ @greattewa65 มาได้เลยนะครับ อันนี้มาเริ่มเลยนะครับ ที่การเงินและโชคลาภครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี่นะครับ ดาวอังคารครับ เป็นดาวประจำตัวเราโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ที่แปลว่าหนักแน่นมั่นคงสู้ลุยขยันเนี่ยจะได้เงินได้ทองเข้ามาอีกมากมายนะครับ ก็ลุยทำไปครับ และข่าวดีอย่างต่อเนื่องก็คือ วันที่ 13 กรกฎาคมครับ ดาวอังคารเราจะได้เวลาขยับครับ ย้ายไปสถิตอยู่ในเรือนการเงินโอ้แค่ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนการเงินก็ถือว่าดีแล้วนะครับ แต่ปีนี้ครับมีดาวพฤหัสมาร่วมวงด้วย โอ้โห เป็นคู่สมพล คู่สมพลแปลว่าพลังการเงินเราจะมาอย่างยิ่งใหญ่ แปลว่าถ้าเราลงมือทำขยันสู้ลุยต่อครับ ประสบความสำเร็จยาวไปจนถึงเดือนสิงหาคมนู่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีครับ ต้องขยันแข็งขันสู้ลุยครับ แล้วนอกจากนั้นอังคารยังได้ตำแหน่งครับ หลังวันที่ 13 กรกฎาคม ได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ แปลว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากอยากได้อะไร ก็มักจะได้ มักจะสุขสมหวังครับ นะแล้วเป็นราชาโชคในเรือนการเงิน ก็ต้องมีโชคด้านการเงินไว้ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเสี่ยงโชค เลขที่เกี่ยวกับตัวเรามีเกณฑ์ออกครับ เลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายบัตรประชาชนอะไรแบบนี้นะครับ โชคลาภก็เลยจะโดดเด่นตามมาด้วย หรือไปทำอะไรที่ดีลกับผู้ชาย ผู้ชายมีเกณฑ์ส่งเสริมสนับสนุนอุปถัมภ์เป็นจิ๊กซอว์เป็นสื่อกลางทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับ ตรงนี้เห็นไหมให้รู้ไว้เลยใครเป็นผู้ชายก็ดีใจด้วย ใครเป็นผู้หญิงก็ต้องไปดีลกับผู้ชายเยอะหน่อยเห็นไหมหลังที่ 13 กรกฎาคมก็จะเป็นช่องทางเป็นลูกเป็นทางเป็นโอกาสให้เราได้เงินได้ทองครับโอ้โหเรียกว่า ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนการเงินก็ถือว่าโดดเด่นแล้วนะดาวการเงินครับช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี่นะครับก็โคจรได้ปทุมเกณฑ์ครับสุขสามจะเจริญยิ่งยศนาในเดือนมิถุนายนและพอวันที่9กรกฎาคมก็ดีอย่างต่อเนื่องครับได้ตำแหน่งราชาโชคอีกแล้วโอ้โหตัวเราก็เป็นราชาโชคในเดือนการเงินเงินก็เป็นราชาโชคต่อโอ้โหนี่มันดี2เด้งเฮง2ต่อชัดๆเลยนะครับ9กรกฎาคมเงินทองก็ไหลมาเทมานะครับอยู่ในเรือนพันธุก็เลยบอกว่ามีเกณฑ์ได้บ้านรถและที่ดินเนี่ยเห็นไหมใครจะซื้อจะขายจะมีคนมาเช่ามีคนมาติดต่อโอ้ลุยเลยทำเลยดีหรือไปหาเงินไม่ต้องไปหาไกลนะครับเงินอยู่ในเรือนพันธุแปลว่าหากินใกล้ๆบ้านนะครับคนแถวนั้นก็จะมาอุดหนุนติดต่อสั่งซื้อกันเยอะแยะมากมายนะโอ้โหเรียกว่าการเงินเนี่ยดีตั้งแต่มิถุนาเข้ากรกฎาครับลุยเลยนะครับเพราะถ้าเข้าเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเริ่มเบาลงแล้วจะไม่ได้ตำแหน่งราชาโชคอันยิ่งใหญ่แล้วนะครับฉะนั้นรู้เลยครับรีบทำขยันสู้ลุยนะครับไม่ใช่ไปทำเดือนสิงหานะจะได้น้อยลงถ้าทำเดือนนี้จะได้มากและคำว่าราชาโชคยังหมายถึงทำน้อยได้มากด้วยก็คือทำ1ได้10อย่างเงี้ยทำ100ได้ล้านอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็ มีคนมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ติดขัดการเงินอะไรอย่างไรเนี่ยก็จะผ่านไปได้นะครับตรงนี้แต่ถามว่าจะได้เงินมากเงินน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับดาวศุกร์ในพื้นดวงเกิดด้วยนะถ้าดาวศุกร์ตอนเกิดนี่ได้ตำแหน่งดีเป็นราชาโชคตั้งแต่เกิดเป็นเกษตราธิบดีเป็นปทุมเกณฑ์อะไรเงี้ยอยู่ในเรือนลาภะ อย่างเงี้ยมีเกณฑ์จะได้เยอะแต่ถ้าเกิดผูกมาตอนเกิดเป็นอริมรณะวินาศกาลกินีเป็นนี่เป็นป่าไอ้อย่างเงี้ยมันจะได้น้อยนะครับแหมถ้าอยากรู้ก็จริงๆจังๆเนี่ยว่าเราจะได้มากได้น้อยอย่างแท้จริงในเดือนนี้แอดไลน์ @เกตเทวาจองคิวมาดูได้ครับอาจารย์ยินดีครับ นะแต่ภาพรวมรู้ไว้ก่อนการเงินดีนะครับมีโชคจากตัวเราเอาอย่างนี้ไว้ก่อนเลยนะเพราะฉะนั้นขยันสู้ลุยแต่ก็ในหนึ่งก็ต้องพูดให้ครบก็คือมีดาวมฤตยูอยู่ด้วยในเรือนการเงินก็แปลว่า บางครั้งต้องหมุนเงินบางครั้งต้องลงทุนได้ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนการเงินหรือจะขยับขยาย ทำได้หมดเลยนะครับอันนี้ถือว่า ชาวเมษกรกฎาคมลุยทำสู้ลุยแข่งขันมั่นใจเต็มที่ รวยครับบอกเลย โชคลาภก็เด่นตามมาด้วยนะครับ ต่อมาครับเราก็มาดูในเรื่องของ การงานการเรียนการเรียนนี่ดูโดดเด่นเลยนะเพราะดาวอังคารดาวประจำตัวเราไปอยู่กับดาวพฤหัสเป็นดาวการเรียนการศึกษาเป็นคู่สมพลแปลว่าเราจะตั้งใจเรียนขยันเรียนเรียนเขียนเรียนอ่านอะไรเข้าใจหมดแหมยินดีนะครับส่วนการงาน การงานของชาวเมษคือดาวเสาร์ครับ ดาวเสาร์นี่เดินอยู่ในเรือนลาภะโชคลาภนะถือว่าดี แต่พักองศาครับในวันที่1กรกฎาคมครับ แต่อันนี้ก็ต้องบอกข่าวดีนะ ดาวพักเนี่ยถ้าพักอยู่ในเรือนเสียเช่นเรือนวินาศอย่างเงี้ยมันจะ drop มันจะแย่ไปเลยนะครับ แต่อันนี้เขาพักอยู่ในเรือนลาภะก็แปลว่าเพิ่มโอกาส เพิ่มโชคลาภให้เราประสบความสำเร็จได้ในงานได้มากขึ้น บางงานบางชิ้นสินค้าบางตัว เขาบอกว่าหมดเขตแล้ว แต่พอเราไปติดต่ออ่ะให้เราเฉยเลยก็คือเหมือนยืดระยะเวลาให้เราเพราะเขาพักองศาไงคือเขารอเราอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่ะกล้าแข็งขยัน สู้ลุยทำเต็มที่งานการเราก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้ นะเพราะนั้นพักในเรือน ลาภะเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลทำต่อลุยต่อนะครับแต่ถ้ามันมี process ขั้นตอนการจะประสบความสำเร็จการจะ success ในงานมัน มีขั้นตอนเพิ่มขึ้นก็ไม่ต้องตกใจก็เขาพักองศาไงก็ต้องมียึกยักอะไรกันบ้างใช่ไหมปกติเคยคุยรอบ2รอบแล้วเสร็จเอ๊ะช่วงนี้หลัง1กรกฎาคมทำไมคุย 4-5 รอบถึงจะสำเร็จก็ต้องทำนะครับเพราะอย่าลืมว่าดาวประจำตัวอยู่ในเรือนการเงินขอให้ขยันยังไงก็ได้เงินนะครับ ต่อมา ถ้ามีสินค้าเก่าๆลูกค้าเก่าๆลูกหนี้เก่าๆนะครับ อะไรที่เก่าๆอ่ะเก็บไว้ เอามาทำใหม่เอามา rebrand renovate เอามาปัดฝุ่นขายใหม่อันนี้ก็จะดีครับหรือบางคนทำงานประจำเขาก็จะมีงานเก่ามาให้เราทำแล้วก็ทำไปก่อนครับเดี๋ยวจะสร้างผลงานได้เห็นไหมใครมีสินค้าเก่าๆก็เอามาขายเนี่ยก็จะขายได้ดีนะครับในช่วงนี้นะ เนี่ยนี่คือดาวการงานเรา พักองศานะก็ต้องทำอย่างนี้นะครับให้รู้ไว้นะ ต่อมาครับในเรื่องของ ความรักและครอบครัวอ้าวความรักดาวศุกร์ดาวศุกร์ได้ราชาโชคได้ปทุมเกณฑ์ดีๆทั้งนั้นขอให้พูดดีเจรจาดีนะครับเดี๋ยวแฟนก็จะเปย์ให้นะครับหรือ จะสมหวังจะมีความสุข แฟนทำอาหารอร่อยให้กินโอ้โหดีๆทั้งนั้นเลย นะครับหรือคนโสดมีเกณฑ์จะเจอคู่ โอ้โหเรียกว่าถ้าเจอหลัง9กรกฎาคมเนี่ยคู่เป็นราชาโชคเลยนะ ก็แปลว่าอะไรคู่สายเปย์ไงเลี้ยงเราดูแล take care service เราเป็นอย่างดีนะครับคนใหญ่คนโตด้วย และสำคัญการเจอกันเนี่ย ไม่ต้องเจอไกลครับคู่อยู่ในเรือนพันธุแปลว่าคนใกล้บ้านคนข้างบ้าน อะไรเงี้ยอยู่แถว area ที่เราอาศัยอยู่ข้างคอนโดอย่างเงี้ยอ่ะบางทีมันเจออย่างนี้ก็ได้นะ ความรักเบ่งบานครับบอกเลยโอ้โหดูโดดเด่น แน่นอนนะในเรื่องความรักดูดีแล้วก็มีดาวพุธร่วมด้วยอีกพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารโอ้โห เรียกว่าทำการบ้านอย่างสนุกสนานเลยนะครับตรงนี้คือถ้ามีคู่แล้วเนี่ยเต็มที่ได้เลยแต่ถ้าใครยังไม่มี ก็ดูให้ดีถ้าชอบถ้าดูแลตัวเองได้ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่อย่าลืมว่ามีดาวอาทิตย์มาร่วมวงด้วยนะวันที่16กรกฎาคม อาทิตย์เนี่ยมาจากภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าลูกไงเห็นไหมมีเกณฑ์จะมีลูกด้วยนะเพราะฉะนั้นใครอยากมีบุตรทำการบ้านได้เลยใครที่ ยังไม่พร้อมก็ต้องป้องกันต้องพูดกันอย่างนี้เลยนะครับ และในเรื่องของครอบครัว Family ก็เห็นได้ชัดดาวการเงินก็ไปอยู่ในเรือนพันธุอาทิตย์กับพันธุดาวพุธกับพันธุโอ้ยมีข่าวดีครับเป็นคู่มิตรกันหมดเลยคุยเจรจาติดต่อสื่อสาร หรือบางคนซื้อบ้านซื้อรถขายที่ดินได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต นะครับ หรือครอบครัวมีความสุขหรือจะพากันไปกินไปเที่ยวพากันไปปิกนิกริมน้ำริมทะเลเพราะอย่าลืมครับเราดูลึกครับพุธศุกร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำเห็นไหมและอยู่ในราศีกรกฎก็ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปทำอะไรกิจกรรมริมน้ำปิกนิกริมน้ำไปได้เลยครับไปกับครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้อง ลูกหลานบริวารโอ้ย happy มีความสุขนะครับเพราะเป็นช่วงจังหวะที่ดวงเรา ดีมากๆเรียกว่า finale เลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้โอ้โหเรียกว่า ดวงดีจริงๆนะการเงินก็ราชาโชคดาวประจำตัวก็โดดเด่นทำอะไรก็สำเร็จได้ด้วยตัวเราเองเห็นไหมดาวการงานก็ยังอยู่ในเรือนลาภะแถมพักชะลอให้เราทำบางทีเราทำงานยังไม่เสร็จอ่ะเขาบอกไม่เป็นไรรอได้รอได้เดี๋ยวรีบมาส่งนะนี่ก็โชคดีแล้วเห็นไหมความรักก็ยังดูสดใสครอบครัวก็แจ่มโอ้โหดีแทบทุกเรื่องเลยนะครับเนี่ย สุขภาพนี่แหละอาจจะเป็นเรื่องที่ drop ลงไปหน่อยเพราะว่าดาวอังคารเราเนี่ย คือช่วงก่อน13กรกฎาคมนี่ดูดีมากเลยนะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยแต่หลัง13กรกฎาคมก็ระวังสุขภาพหน่อยดูแลสุขภาพเพราะไปเจอดาวมฤตยูนะครับ แต่ที่ผมดูเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยป่วยอะไรมากแต่ระวังซุ่มซ่ามอุบัติเหตุชนโต๊ะชนเก้าอี้หัวชนคานหรือขับรถไปเฉี่ยวไปชนอะไรอย่างเงี้ย หกล้มใครขับมอเตอร์ไซค์แล้วเลี้ยวโค้งเข้าโค้งแล้วมันล้มกลิ้งไปมีแผลถลอกอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังนะครับหลัง13กรกฎาคมไปแล้วนะฝากด้วยนะเรื่องสุขภาพคืออุบัติเหตุของมีคมอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับโรงงานเครื่องจักรต้องป้องกันต้องใส่ safety ตลอดมีสติในการทำงาน คุณก็จะผ่านได้นะครับตรงนี้ฝากไว้ด้วยสุดท้ายครับเลขนำโชคครับ47106ครับ โอ้โหบอกเลยเป็นเลขมงคลนำโชคของชาวเมษเลยนะครับตรงนี้ แล้วใครฟังถึงตรงนี้ก็อย่าลืมครับอาจารย์มีดูดวงฟรีใช่ไหมครับง่ายๆครับเพียงแชร์คลิปวิดีโออาจารย์เกตเทวา5คลิป5ราศีครับลงไปในเฟซส่วนตัวของท่านเปิดสาธารณะหรือไลน์กลุ่มของท่านนะครับและแคปหน้าจอ5ภาพนี้ส่งมาในไลน์ @เกตเทวา65ได้เลยนะครับแล้วก็บอกวันเวลาเกิดฝากคำถามไว้เดี๋ยวอาจารย์เกตเทวามาตอบให้ฟรีๆเลยครับนะอย่าช้าทำเลยนะแชร์เลยรับรองเดี๋ยวดูดวงให้ฟรีครับ และใครมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมครับถ้าเป็นข้อมูลที่ดีมีประโยชน์ชอบกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ยิ่งใครแชร์5คลิปได้ดูดวงฟรีอีกเห็นไหมดีขนาดนี้อย่าช้าครับลุยได้เลยครับและก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิด10ดวงดาวจรอีก10ดวงอีก12ทักษานะครับและอีก8ช่องวันเกิดนะครับมูลเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับมีทลิโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีก9ฤกษ์ครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า 86,400 แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับ799 บาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกิน24ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆ2เคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะนี่นะครับเคสแรกท่านที่2ครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยค่ะก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมใน799 บาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทอง VIP พิธีบูชาเทพพระศิวลีครับ อาจารย์จะนำรูปดวงของท่านไปใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์ในนี้เลยนะครับเพราะช่วงนี้ครับมีดาวอาทิตย์ครองตำแหน่งราชาโชค เทพพระศิวลีก็เป็นเทพแห่งโชคลาภตรงกันอย่างยิ่งครับ นอกจากนั้นยังมีดาวพุธดาวอังคาร ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และดาวศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักรครับ เรียกว่าช่วงนี้มีดาวดีๆหลายดวงนะครับ ถ้าใครทำบุญช่วงนี้ก็จะเห็นผลได้ไว หนุนดวงสำเร็จร่ำรวยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ และอาจารย์ก็จะฝากดวงนะครับ ไปขอพรพระบารมี พ่อพระศิวลีให้ประทานพรเป็นลูกรัก ได้ทรัพย์สมบัติบันดาลโชคถูกรางวัลที่หนึ่ง การงานก้าวหน้า หมดหนี้หมดสิน ขจัดปัดเป่าอุปสรรค ค้าขายปัง ยอดขายสนัน แก้ปีชง มีวาสนา เงินทองไหลมาเทมา มีกินมีใช้ตลอดไป ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยและมีอำนาจครับ ขั้นตอนการฝากดวงแผ่นทอง VIP พระศิวลีง่ายมากครับ แค่แอดไลน์ ID @greattewa65 หรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาได้เลยครับว่า ฝากดวงพระศิวลีครับ แล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิด และจังหวัดเกิดมาให้ครบเลยนะครับ อาจารย์จะไปผูกดวงใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์ และไปทำบุญกับพ่อพระศิวลีครับ และโอนบูชาแผ่นดวงแผ่นทองเนี่ย 499 บาทเพียงเท่านั้นครับ และใครที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ ประสบความสำเร็จสมหวังการเงินการงานความรักสุขภาพ ตลอดปีตลอดไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ